หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
<laughs> แต่ว่าก็ดีใจสุดๆเลยที่วันนี้พอมาแล้วไม่ได้คิดว่าพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเนี่ยจะมาร่วมยินดีกับเราสองคนนะฮะก็อย่างที่เราสัญญากันไว้ครับ ตั้งใจสุดๆนะฮะจะประกาศวันนี้ว่าผมจะมีเมียอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะฮะ ก็เลยมาแถลงข่าวให้กับพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆสื่อมวลชนได้ฟังกันแล้วจะมาเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะมาร่วมแสดงความยินดีกับเรา เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยอยู่กับเราอยู่กับผมแล้วก็คุณเอมี่มาเนี่ย คือตลอดระยะเวลา 10 ปีเนาะเป็น 10 ปีนะครับที่เราอยู่ในวงการบันเทิง ก็มีหลายท่านก็เรารู้จักเราตั้งแต่เราเป็นเด็กเข้าวงการใหม่ๆ ตั้งแต่เราสองคนเริ่มรักกันจนกระทั่งวันนี้เราเดินทางมาในจุดที่ เราพร้อมและที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ก็เลยอยากจะขอเชิญพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการนะครับในวันนี้ว่าเราสองคนจะแต่งงานกันแล้วอ่ะ เต็มที่เลยครับ ก็
วันไหนยังไง
ผมขนลุกนะผมตื่นเต้นนะไม่รู้กัน <laughs> ครับ
วันไหนวันไหนเลิก
ก็คือจะมีวันมั่น อันนี้เป็นวันมั่นนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 8 มิถุนายน
ครับ
ที่วังจักรพงษ์อะนะคะ แล้วก็จะมีวัน
ปาร์ตี้
เขาเรียกปาร์ตี้เหรอ <laughs> วันที่
เรียกปาร์ตี้เลย
28 มิถุนายนอะนะคะ
ครับ
ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินี
ครับ ก็คือก็จะเป็น2วันก็จะเรียนเชิญพี่ๆนักข่าวนะฮะทุกท่านเลยทั้ง2วันเลย คือวันแรกที่คุณเอมี่บอกเลยคือวันที่8เนี่ยวันที่8มิถุนาคือจะเป็นวันพิธีการทั้งหมดจะเป็นรดน้ำสังในวันนั้นจะจดทะเบียนในวันนั้นเลย
ค่ะ
นะครับนั่นคือวันที่8มิถุนาส่วนวันที่28อยากให้ทุกคนไปลันลากันนะฮะไปเมานี่แหละไปสนุกสนานกันเลยอยากจะเชิญทุกคนเพราะผมก็มองว่า คือในวันงานพิธีเนี่ยที่ผมแยก2วันงานพิธีก็เป็นงานจริงจังไปก็ว่ากันไปส่วนงานวันที่28เนี่ยก็อยากเชิญทุกคนเลย ไปในวันนั้นนะครับ
วันที่8นี้แบบไทยปะคะหรือว่าเป็นแบบไหน
ใช่ครับ ใช่เป็นแบบไทยเลยครับ
แบบไทยแล้วมีธีมงานยังคะของวันที่28
ก็จริงๆก็คือเป็นแบบไทยๆมากกว่าด้วยสถานที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะเพื่อนเจ้าสาวก็จะใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
28 28 28เขาหมายถึงวันที่28มีทีมงานหรือยัง คือช่วงนี้หูอื้อนิดหนึ่งนะฮะเขาตื่นเต้นเรื่องจะเป็นเจ้าสาวแล้วหูเลยอื้อแล้วฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
28 มิถุนาจริงๆก็ไม่ได้จะบังคับใครว่าจะต้องใส่อะไรนะคะ
ใช่
แล้วแต่สะดวกเลย แต่ก็อยากจะให้มาสนุกสนานมากกว่า
แต่ขอให้ผอมสวยเซ็กซี่ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะฮะ
ค่ะ
หมายถึงว่าเอาเหรอ
อะไรนะอะไรนะ เฮ้ยอำอะไรให้ได้ยินด้วยนะ
ตอนนี้พี่ซีกับเอมี่เตรียมงานแต่งไปถึงไหนแล้วครับ
ก็จริงๆก็
ก็พร้อมนะก็ส่วนใหญ่
ก็จะเป็นเรื่องของแบบพวกดอกไม้เวทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเรื่องชุดเรื่องการ์ดนี่ก็เพิ่งจะ ยังไม่เสร็จดีด้วย <laughs> จริงๆการ์ดก็จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ แล้วก็น่าจะเสร็จทุกอย่างเร็วๆนี้ละค่ะ
ชุดถูกใจไหมคะเพราะว่าเลือกมานานเหมือนกัน
สุขใจค่ะ ค่ะก็โอเคแล้วค่ะ ชุดก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชุดไทยกำลังจะเสร็จยังไม่เสร็จดีนะคะ ก็น่าจะพร้อมแล้ว จริงๆก็เหลือนิดๆหน่อยๆให้เข้าที่นะคะ อย่างที่ผ่านมาเราก็มัวแต่ไปโฟกัสปาร์ตี้ที่ภูเก็ต <laughs> พอเรากลับมาแล้ว แล้วก็
ครับ
ช่วงนี้เราก็จะลุยเรื่องงานหมั้นกับงานแต่งวันที่ 28 นะคะ
ในไอจีหวานมากที่ภูเก็ตเพื่อนเพื่อนล้านลามา
ครับ
<laughs>
ก
ครับ
ค่ะ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศ
ก็เป็นบรรยากาศที่ตามที่เราตั้งใจไว้เลยครับมันเป็นความสุขที่อิ่มที่ ก็จะคล้ายๆกันประมาณนี้ครับคือด้วยความที่แต่จะแตกต่างกันด้วยว่าคือนั่นคือเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
ที่เราเติบโตมาด้วยกันเราอยู่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตกันทั้งมีความสุขความเศร้า ความสุขความเศร้าความเหงา
ค่ะ
ทุกอย่างคือเขาอยู่กับเราสองคนทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรากลัวว่าเดี๋ยววันที่28เนี่ยเราอาจจะไม่มีเวลาดูแลทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะขอ pre wed party ก่อนเลย
ค่ะ
ขอพูดความในใจขอ คือผมมีความรู้สึกว่ามันสำคัญกับชีวิตเราสองคนมากโดยเฉพาะที่เราไม่มีป๊าป๊าคือหมายถึงผมนะไม่มีป๊าป๊ามาม่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมอยากพูดในสิ่งที่อยากพูด ในขณะที่เรายังพูดได้และมันยากเหลือเกินที่จะให้อะไรที่มันเป็นความสุข สุดๆเลย
ซึ้งไหมคะเพื่อนๆแบบไปแสดงความยินดีเยอะมากแบบไปกันแน่นเลย
สุดๆครับมันเกินบรรยายจริงๆในการที่เพิ่งเข้าใจในวันนั้นเองว่าการ คือความรักที่บริสุทธิ์มันมีความหมายเราสองคนจริงๆเวลาเราไปยืนในโมเมนต์ตรงนั้นสองคนแล้วเพื่อนๆพูดความรู้สึก ที่มีให้กับเราตลอดเวลา10ปีที่ผ่านมาคือความรัก คือพี่ป๋อก็พูดว่ามันก็เป็นความรู้สึกของผมด้วยนะฮะเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้สร้างกันภายใน1วัน
ค่ะ
มันสร้างกันมาเป็น10ปี เราถึงจะได้เจอความรักคือเราได้เห็นแววตาที่มีความสุขได้เห็นรอยยิ้มของเขาที่ร่วมแสดงความยินดีกับเราเนี่ย มันจึงเป็นอะไรที่เราอิ่มมากอย่างที่ผมบอกว่า เพิ่งจะเข้าใจว่าเราสองคนพอเราไปยืนในตรงนั้นเนี่ยเราได้เห็นทุกๆคนนะครับ